อะไร
ก็เท่าที่ฟังจากคุณแจ็คก็คือผู้จัดการของคุณเมย์พิชญ์นาฏนะคะ ก็บอกว่า ตอนนี้ก็
สื่อมวลชนอย่าขึ้นมาบนเวทีเยอะนะคะเดี๋ยวเวทีถล่มนะคะ
จำคุก จำคุกจำนวนวันไปไม่แน่ใจนะคะว่า12วันหรือว่า15วัน
จริงๆนะตอนนั้นเรารู้ตัวหรืออะไรไหมคะพี่เป้ยว่าโดน
ไม่รู้ตัวค่ะเป้ยมารู้ตอนที่ ตอนเลิกงานแล้วเรานั่งทานข้าวคุณแจ็คก็ได้บอกว่าเมื่อกี้เป้ยรู้เปล่าว่ามีคนถ่ายช้อนนะ
ขอบคุณเซตหนึ่งทุกคนมากๆค่ะขอบคุณมาก
แล้วก็เฮ้ยแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะ จับตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอเซต 3ก่อนนะคะเซต 3คุณปลาอยู่ก่อนนะคะคุณปลาค่ะคุณปลา
จริงๆกลัวมีจะมีรูปหลุดหรืออะไรอย่างงี้ออกมาไหมคะพี่เป้ย
คุณณฉัตรคุณเกรซการเก้าคุณแตงโม
คือเราก็ไม่ชอบหรอกแบบเนี้ยเพราะว่า คือตอนเช้าอะตอนเช้าวันงานวันนั้นอะเราเพิ่งดูข่าวว่ามีโรคจิตถ่ายช้อนกางเกงในใช่ไหมคะ
คุณโบ คุณนัทนิชาคุณวิวคุณขวัญ คุณขวัญคุณวิวมาก่อนลูกคุณขวัญคุณโบขวัญวิวไปเซตที่ 3ก่อนลูก
แล้วเราก็ไม่คิดว่าตอนเย็นอะเราจะเป็นคนโดนเองมันก็เลยตกใจนิดนึง
ขวัญจ๋าขอขวัญไปเซตที่ 3 ลูกมาเร็ว
แล้วมี
คือมัน
คุณวิวเชิญค่ะ
ได้ไป ไม่ได้ไปดูตัวได้ไปอะไรอย่างนี้ครับ
ขอเซตที่ 3 ก่อนค่ะ
ไม่มีก็เลยให้คุณแจ็คจัดการเรียบร้อย
ยืนตรงกลางได้เลยค่ะ
แต่เรา
แล้วค่ะ
พอดูครั้งแรกนี่คือตกใจ
กลางเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
ตกใจตกใจมากๆค่ะแต่ว่าแจ็คก็รีบบอกเลยบอกว่าเฮ้ยจับตัวได้แล้วนะเป้ยไม่ต้องตกใจจับตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะเราใส่สั้นมากเหรอครับหรือว่ายังไง
เป้ยใส่สั้นวันนั้นเป้ยใส่สั้นแต่ว่าไม่ได้สั้นมากแบบว่าอะไรอย่างนั้นแต่ใส่สั้นค่ะยอมรับ
หลังจากนี้เราจะต้องแบบดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะ
เออต้องระมัดระวังในการแต่งตัวยังไงบ้าง
ก็ต้องค่ะก็ต้องแบบอาจจะต้องแบบสวมแบบกางเกงอีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เกรซมา
อย่างเพื่อนๆในกลุ่มคุยกันว่าไงบ้างพี่เป้ยหลังจากที่โดนแอบถ่ายไป
คืออย่างเมย์อะเมย์เขาเป็นเจ้างานอยู่แล้วเขาก็รู้สึกไม่ดีเขาเสียใจเขาก็ขอโทษเราใหญ่เลยว่า
ขวัญมาลูกขวัญ ครบยังคะคุณปลาอยู่ไหนปลา ณฉัตร
เฮ้ยไม่
เกรซ
เฮ้ยเพื่อนขอโทษนะงานแบบงานการกุศลเนาะเราไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งตัวเราอะไม่เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
แตงโม โบ นัทนิชา นิชาวิว
คนในงานหรือใครก็ตามแต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าห้ามกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ขวัญครบมาเลยค่ะเลย น้องขาอย่าถล่มนะลูกมันขึ้นมาหมดลูก
มีเพื่อนเรานักแสดงหลายคนที่โดนเหมือนกันใช่ไหมเคสเดียวกับเรา
เห็นเมย์บอกว่าแป้
นี่แฟนคลับหรืออะไรคะลูกแฟนคลับลงลูก
งออนจิลาอีกคนหนึ่งที่โดนแล้วก็คนอื่นก็น่าจะเป็น
เราถล่มนะคะ
เซเลบที่มาเดินแบบ
พอพี่ป๊อปรู้ข่าวเขาโกรธไหมคะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่งนะคะ
สามีว่าไง
เขาก็ตกใจตกใจแล้วบอกว่า
ลูก
ก็เหมือนจะแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่เป้ยก็รีบบอกว่าจับตัวได้แล้วไม่เป็นไรเขาก็เลยรีบขอ
สวยมากค่ะ อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่าแหวกนี้ค่ะเป็นถูกคริสโต้นะคะอย่าแหวกค่ะขอร้องสื่อมวลชนนะคะ
ดูรูป คนโรคจิตอะค่ะ
ทั้งหมดนั้นล้านกว่าบาทนะคะสื่อมวลชนอย่าแตะคริสโต้นะคะขอร้องค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็บอกจับได้แล้วใช่ไหมไม่ต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องทุกคนทุกอย่างคือทีมงานจัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวล
มีสั่งห้ามใส่สั้นเลยไหมครับ
ไม่คือของเป้ยสั้นก็ไม่ได้แบบว่าสั้นจุ๊จู่แบบไม่ได้สั้นอะไรก็คือเป็นสั้นปกติที่แบบ
ใส่กระโปรง
ทั่วไปใส่อะค่ะไม่ได้สั้นแบบว่า
โอเคค่ะ
เห็นแก้มก้นอะไรไม่ได้ไปใส่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ต่อไปขอบคุณทุกคนค่ะยกเว้นขวัญกับวิวอยู่กันนะคะสื่อมวลชนข้างล่างที่เหลือขอบคุณมากค่ะต่อไปเซตที่ 2 ค่ะของคุณหยาดทิพย์ค่ะ
เรามีระแวงไหมครับมันอาจจะมีคนเดียวใช่ไหมที่จับได้อาจจะไม่มีอันอื่นมาเพิ่มมาใช่ไหมครับ
ก็ <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็เริ่มกังวลอยู่แล้วแหละก็ไม่กล้าแล้วแหละเพราะว่า
สเตฟานี่ค่ะ วิวอย่างนี้ลูกอ่ะวิวรอ ดูแลวิวหน่อย
คือเอาจริงๆเรา
ไอ้พี่
ของเราอยู่ใน
ดูแลวิวหน่อยลูกไปเอาข้างหน้าเลย
กรณีที่แบบโชคดีหน่อยเนาะ ที่แบบว่า
ขวัญข้างหน้าลูกรอเลยเสร็จแล้ว
โดนจับได้แต่ว่า คนอื่นอีกอะเราก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วอะค่ะก็ยังไงก็
ขอเซตที่ 2 ค่ะหยาดทิพย์สเตฟานี่
อาจจะต้อง save ตัวเองไว้หน่อย
ชาม
ต่อไปนี้ต้องใส่
กระทบกระเทือน
ทับทิม
กางเกง
จิตใจ
น้ำ
ข้างใน
ไหมครับ
หวาน
คือมัน
กรีน
ไม่ถึงกับ
ดาวเชียร์แพนเค้กเอาเลยค่ะ
คือเรารู้สึกไม่ดีมากกว่าเรารู้สึกแย่มากกว่า
ขอความกรุณาอย่าถูกคริสตัลนะคะ
มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์พวกนี้หรือว่า
อย่าแหวกคริสตัลเล่นนะคะขอโทษทีนะคะ
ไอ้พวกโรคจิต ช้อนถ่ายกระโปรงเนี่ย
ค่ะมันแพงมันเดี๋ยวมันเสียหายค่ะ
มันเคยเกิดนานมากแล้วแล้วเราไม่คิดว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดนะแล้วเราเป็นคนแจ็คพอตโดนอะไรอย่างเงี้ย
ข้างบนก็ได้ลูก ข้างบนก็ได้ก็เห็นนะลูกข้างบนก็เห็นนะลูกนะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่า เราก็ไม่อยากให้คนอื่นโดนอะไรอย่างเงี้ย
ข้างบนก็ได้ลูก ข้างบนเด่นๆลูก
ร้อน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 
โทษนะคะแฟนคลับลงก่อนนะคะคุณพี่
หลอนแล้วก็ไม่ชอบพอเวลาเราจะขึ้นบันไดเลื่อนก็
เดี๋ยวถล่มนะคะที่แฟนคลับกับสื่อมวลชนคะ
เริ่มเปลี่ยนแล้วก็หากางเกงซับในมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
ออดได้ค่ะ อยาก
เป็น safe วิธีป้องกันได้ที่ดีที่สุดสำหรับเรา
กล้องหน่อยนะคะ นี่แฟนคลับรายการ
safe
เตือนผู้หญิงหน่อยไหมฮะอาจจะแบบ
พิเศษกูค่ะ
เตือนอย่างเป้ยก็อยากจะเตือน
ค่ะเชิญค่ะ
<chuckles> อย่างของเป้ยเนี่ยเขารู้หน้าอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่า12วันหรือ15วันเขาก็ออกมาต่อเนาะ <chuckles> หรือว่าใครก็ตามแต่อะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากให้โดนนะคะก็เวลาแต่งชุดอะไรก็ safe ไว้ดีกว่าเนาะเพราะว่า
คนไหนสื่อเชิญก่อนนะคะเอาสื่อก่อนนะคะ
เวลาขึ้นบันไดเลื่อนอะไรเราก็ระวังนิดนึงอะไรก็ตามแต่ค่ะก็ระวังตัวอีกนิดนึงดีกว่า
ค่ะเราจะเอาเรื่องเขาขนาดไหนไกลหรือว่าปล่อยให้เป็นไปตาม
คือเป้ยก็ปรึกษาสามีแล้วก็คือเราก็แจ้งความไปเรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจเขาจัดการดีกว่าเขาก็ลงอาญาไปเรียบร้อยแล้วด้วย
อืม
ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นว่าเขาจะปรับตัวได้หรือเปล่า
ใช่ดู
กลับใจได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง
หนึ่งหนึ่งลูกหนึ่งติดในเฟรมหนึ่ง
ตอนนี้เขาโดนจำคุกไม่ได้มีการประกันอะไรออกมาใช่ไหมคะพี่เป้ย
หนึ่ง หนึ่งลูกติดในเฟรม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะโดนจำคุกอะค่ะแต่เป้ยไม่แน่ใจเรื่อง
มันน้อยไปไหมโทษ
มันจะเป็นประวัติศาสตร์อยู่ตลอดไปนะลูก
สำหรับเป้ยเป้ยว่าน้อยไปแต่ก็ต้องยอมรับกับกฎหมายเขาว่าไงก็ต้องว่างั้นนะคะ
ที่ร้านเขา
แต่ก็ไม่มีในคดีอาญาศาลอะไรอย่างงี้ต่อหรือว่าไม่
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะก็เขาก็ยอมรับแล้วก็มันก็มีหลักฐานอะไรเรียบร้อย
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเออใช่ ก็เขาก็ค่อนข้างจะเครียดนะคะเพราะว่า
ทีมงานของฟินาเล่นะคะขอเชิญที่ห้องแต่งตัวชั้น5นะคะเพื่อทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดาราทุกคนนะคะ
เรื่อง หลังจากเรื่องคลิปใช่ไหมคะ แล้วก็วันนั้นน่ะในวันนั้นวันงานที่มีหวานเย็นมาไม่ได้จริงๆต้องมีโกเบหวานเย็นแล้วก็มีไอติมใช่ไหมคะ
ทีมของฟินาเล่นะคะ รบกวนนะคะที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดาราข้างบนด้วยนะคะ ทีมฟินาเล่ทุกคนนะคะ
แล้วก็หวานเย็นมาไม่ได้เพราะหวานเย็นป่วย
รบกวนเปลี่ยนด้วยนะคะทีมฟินาเล่ทุกคน
แต่วันนั้นยังป่วยไม่หนักแต่พอมาอีกวันหนึ่งหลังจากงานอ่ะหวานเย็นป่วยหนักแล้วก็คุณแม่ของคุณเมย์เขามีเกณฑ์ผ่าตัดอยู่แล้ว
รบกวนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับดาราข้างบนชั้น 5ด้วยค่ะ
ก็เลยเขาก็ยิ่งเครียดหนักแล้วก็ไหนจะเรื่องเพื่อนที่แบบว่ามีคนโทรมาเฮ้ยเพื่อนโดนช้อนกางเกง
แพนเค้กแพนเค้กไหนแพนเค้ก
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งเครียดแบบเหมือนว่า
แพนกลับแล้วนะลูก
มรสุมมันเข้ามาเยอะอะค่ะ
แพนเค้กอ่ะกลับแล้วนะลูก แพนเค้กอยู่แพนเค้กอยู่ลูก
ก็ให้กำลังใจตอนแรกโทรไปเขาก็ไม่รับเฮ้ยเราก็ยิ่งเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเราก็อยู่เที่ยวอยู่ใช่ไหมคะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปหาเลยแต่ว่าเขาส่งคลิปมาแบบว่า
แทนขวัญเชิญหน่อยลูกแทนขวัญ
ตอนหวานเย็นป่วยอยู่อ่ะโอ๊ยเราก็เห็นเราก็แบบ
แทนขวัญนิดนึงลูก ขอแล้วก็
แล้วเขาร้องไห้หนักมากแล้วแบบ เฮ้ยทำใจดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยไหนจะเรื่องแม่อีกแต่ว่าโชคดีที่แม่อาการดีขึ้นแล้ว
อืม
หวานเย็นเห็นวันนี้อัปเดตนะคะก็ดีขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเขาก็ไปทำบุญนะคะเขาก็บอก
อาการเขาตอนนี้ดีขึ้นไหมคะพี่เป้ย
ตอนนี้ก็ดีขึ้น หมายถึงอาการของเมย์โอเคขึ้นนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็โอเคขึ้นแล้วแล้วน้องหมาก็ดีขึ้น
ของพี่เมย์
แล้วเพื่อนก็โอเคตำรวจจับได้แล้ว
มีอะไร มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ
จริงๆเขาก็ชิลไม่มีอะไรแล้วอะชีวิตเขา perfect อยู่แล้วอะค่ะ
ใช่เชิญแพนเค้กเลยค่ะแพนเค้ก
เนาะ
โอเค
ขอบคุณ